พี่น้องสวัสดีจ้า มื้อนี้มาแกะผักเก็ดพี่น้อง <laughs> แกะผักเก็ดจ้า DHL พี่น้อง พี่สาวใจดีจากเยอรมันนี่จ้า ส่งมาให้จ้าพี่น้อง พี่รัญญาจ้าพี่น้อง พี่รันขอบคุณหลายๆ นะจ้า พี่รันยังมีน้ำใจส่งของมาให้หนูจ้า ส่งมาให้ซิมว่าซั่นเพิ่นว่า อันมาม่ากินโชว์เพิ่นน่ะ เพิ่นส่งมากับน้องโอลี่ น้องโอลี่ขอบคุณมากนะ Ich danke euch ขนมโมจิจ้า พี่รันส่งมาให้ <laughs> ซิมบ่เคยซื้อกินจักเที่ยจ้านี่ ลองชิมเบิ่งตาแซ่บเนาะ แล้วก็แคบหมูนี่ แคบหมูอันนี้บ่เคยเห็นจ้านี่ บ่เคยเห็นทั้งเยอรมันทั้งข่อยอยู่นะพี่รัน ทั้งหนูอยู่บ่เห็นจ้า พี่รันฝากของมาให้ แคบหมู โอ้ พี่รันขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า นี่ก็ไว้กินกับตำบักหุ่งแล้วพี่รันเอ้ย เพิ่นว่าซอสเผ็ดอิหยังล่ะเนาะ สแน็คเวลว่าซั่นเพิ่นว่า สไปซี่ว่าซั่นพี่น้อง Hot chicken flavor ว่าซั่น ซอสเผ็ดว่าซั่น ซอสเผ็ดพี่รันฝากมาให้จ้า ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่รันเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า ก็มีมาม่าพี่รันซื้อมาให้ กินโชว์ให้แน่ว่าซั่นเพิ่นว่า กินโชว์ด้วยว่าซั่น ของฮอดนานแล้วล่ะ อันพี่รันหนูอัน คือเฮาทักกันทางหลังบ้านแล้วเนาะ เพราะว่าบ่ได้อันไปเอาไง หนูทำงาน บางเทื่อตื่นขึ้นมาก็ซ้าจั่งซี้นะ ตื่นขึ้นมาก็ซ้า ก็ขี้คร้านพร้อมบัดนี้ อันนี้ก็ Hot chicken จ้ะ มาม่าเผ็ดเกาหลีละจ้าพี่น้อง มาม่าเผ็ดเกาหลีพี่น้อง อันนี้ฉันกินอยู่จ้า นี่ยี่ห้อนี้ ซื้อมากินดูอยู่จ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่รันเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า กล่องนี้ไว้จะส่งให้อีกบ่พี่รัน กล่อง <laughs> ได้เก็บถิ่มจ้า ฝากของมาให้พี่น้อง พี่รันจ้า <laughs> นมอีโมจิ เต็มอยู่พี่น้อง เต็มอยู่จ้า โอ้ พี่รัน ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่รัน ลูกชายสิฝากของมาให้อยู่ บักพริก เดี๋ยวหนูได้พริกมา หนูสิฝากพริกไปให้อีก พี่รัน หนูสั่งอยู่ สั่งพริกลาบไปแล้วพี่รันกับลูกชายล่ะ เขาสั่งทางลาซาด้า เขาว่าจั่งซี้เนาะ หนูเฮ็ดบ่เป็นดอก ให้ลูกชายเพิ่นอันอยู่ประเทศไทยเฮ็ดให้กับลูกสะใภ้พี่รัน แล้วก็ส่งปลาหมึกส่งหยังมาให้ เดี๋ยวหนูอันได้มาหนูก็สิอันฝากไปพี่รันกินนะจ้า ขอบคุณอีกครั้งเด้อพี่รันเด้อ เฮ็ดคลิปบ่ยาวหรอกจ้าพี่น้อง ช่องพี่รัน ฉันเฮ็ดอันลิงก์บ่เป็นพี่รัน ฉันเฮ็ดลิงก์คือจั่งพี่รันปักหมุดเนาะ เฮ็ดบ่เป็นจ้า แต่ว่าฉันสิขึ้นอันชื่อช่องให้เนาะ ช่องพี่รัน เดี๋ยวนะจ้า แป๊บนึงจ้าพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่จ้า นี่ช่องเพิ่น ช่องพี่รัญญาจ้า ขอบคุณเพิ่นหลายๆ เด้อจ้า นี่แหละจ้า ช่องของเรา เข้าไปติดตามเพิ่นได้จ้าพี่น้อง โอเคนะจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้าพี่รัน ขอบคุณอีกครั้ง ขอบคุณน้องโอลีด้วยค่ะ ที่ส่งของอร่อยมาให้ชิมจ้า โอเคนะจ้าพี่น้อง เอาไปติดตามกันได้จ้าพี่น้อง เอื้อยเพิ่นก็อยู่เยอรมันคือกันนี่ล่ะจ้า รู้จักกันมาตั้งนานแล้ว ฝากมาม่ามาให้ชิมเนาะพี่น้องเนาะ มีน้ำใจกับเฮาพี่น้อง ขอบคุณเพิ่นอีกครั้งจ้า